ก๊อฟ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 นี่ก๊อฟ ไอ้เชี่ยจะเสร็จแล้ว
โค้งสุดท้ายว่ะโค้งสุดท้ายว่ะ
จะเสร็จแล้วนะ
คือแบบว่ากูกับน้ำตาลนี่คือเขาเลยเป็นของคู่กันว่ะจริงชีวิตเรามันต้องมีความหวานซะบ้างเว้ย
เป็นเพื่อนกันได้ไหม
อะไรวะ
ไม่ มันมี
กดกกก
มันมีไอ้นี่อยู่อ่ะ
กเด้มึงดูตัวกูเดี๋ยวมึงดูตัวกูไอ้บอสเดี๋ยวดูตัวกูดีกว่า
คนสุดท้ายไม่กดอ่ะ
โอ้ เฮ้ยบอสเหมือนกูสลับทีมเลยว่ะ
เออ
ใช่ปะเหมือนกูมาอยู่ทีมน้ำตาลอะ
ใช่ เออไม่เป็นไรอยู่คน
ชิบหายแล้วกูโดนเขาด่าแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอของกูเดี๋ยวมึงเจอของกูมึงรอกูก่อน มึงรออันติกูก่อน เจออันติกูเพื่อน
เฮ้ยคืออะไรอ่ะมีวงวิ่งวงวิ่งด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีส่งหัวใจให้กันด้วยอ่ะ
เยดโด
ตอน
เยดโด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำผิด
ของกูเป็น skill passive ว่ะ มันไม่สามารถกดใช้ได้ เหมือนกูเริ่มคล่องขึ้นว่ะเพื่อน ไอ้โบก็มึงกระจอกว่ะ
ก็รู้
อ๋อมันคือสับเร็วเว้ย เฮ้ยมึงเอาพายุมาไหมอ่ะไม่โดน <laughs> รู้ทันแล้วไอ้ควาย
ไม่โดนเหรอเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนครับไม่โดนครับ เชี่ยเหมือนกูมันกูกูเริ่มกูเริ่มช่ำว่ะอันนี้พูดจริงกูช่ำจัดเลย
เอา ได้ไหม
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับ
เฮ้ย
ไม่โดนครับ
หลบได้ไงวะ มันหลบแบบเมื่อกี้มัน ล้อหลอก เออแล้วมึงอะไรอะไรอะไรไม่โดนไม่โดนเพื่อน
กูไม่ได้ใช้เป็น passive
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำตาเลยครับ ไอ้เชี่ยโคตร pro player อ่ะ อันนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมะเขือ ไอสัตว์โบสมะเขือไปหมดเลยสามอัน
อ่า
เหี้ยโคตรขี้โกงเลยไอสัตว์
ก๊อฟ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 ดิก๊อฟ ไอ้เชี่ยจะเสร็จแล้วจ๊อบ
โค้งสุดท้ายว่ะโค้งสุดท้ายว่ะ
มันจะเสร็จแล้วว่า
โค้งสุดท้ายว่ะไอ้โบ๊ท
มันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะแล้วมีแบบสักหน่อยห้าวินะ
กูบอกแล้ว คือแบบว่ากูกับน้ำตาลนี่คือเขาเลยเป็นของคู่กันว่ะจริงชีวิตเรามันต้องมีความหวานซะบ้างเว้ย
เออ เออ
ทำไมเดี๋ยวเราอยู่ดีกูมึงถึงสลับทีมกับมึงวะ
ไม่รู้
เป็นไงคือแบบว่าเริ่มช่างปะ pro player ป่ะเมื่อกี้คือแบบ pro player ป่ะ โอ้โหไอ้โบ๊ทเมื่อกี้กูโคตร pro player เลยตั้งใหม่ดิตั้งใหม่ดิ
ทำไมกูปล่อยพายุไปไม่โดนเลยวะเมื่อกี้
เดี๋ยวกูหลบกูหลบแต่มีรอบหนึ่งมึงเอาอาหารกูไปสามอันเลยสัตว์ แม่งเอ้ยจะอะไรไปส่งอยู่แล้ว หลบไม่ทันหยิบหลบไม่ทันไอ้ที่อ่ะ
ปั่นอยู่นะ
ผม pro player อยู่แล้วครับ
เกมมันปั่นอยู่นะเอาจริงอะ
มึงสร้างใหม่ไอ้สัตว์
ทางอะไม่รู้กูเป็นไรอะเล่นรอบเดียวหลุดเล่นรอบเดียวหลุด น่าจะแรงเกินไป คอมน่าจะแรงเกินไปว่ะ ค้าง ค้างอะแป๊บหนึ่งนะ
รับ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 หมดรับหมดเราไม่ยิงเรารับหมด นี่ไงเพิ่ม speed การหั่น กูเริ่มโหดแล้วว่ะไอ้บอส
แต่ตัวซามูไรกูเหมือนจะแบบถ้วยเยอะเนี่ย
ของกูเล่นเอาตัวที่มี passive จบเลยไม่ต้องไปวุ่นวายด้วย ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรเลย
ตั้งละ เข้ามา
ไหน
แล้วเมื่อกี้ทำไมไปอยู่คนละฝั่งกันปะนะ
ไม่รู้ครับน้ำต้องใส่น้ำตาลอย่าอยู่กับพี่อะน้องเอ้ย มึงจะย้ายทำไมล่ะ แต่ดูตอนนี้ตัวกูเทพแล้วอะ กูตัวกูเทพแล้ววะ
User disconnected from your channel.
คือเล่นตัวนั้นเลยเหรอไม่เล่นตัวไหนล่ะ
กูพร้อมแล้วเพื่อน
คือมันมีหลายด่านนะแต่ยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยวันนี้วันเสาร์นะเว้ย
แต่ยังปลดล็อกไม่ได้อ่ะ
กูต้องไปหา guild war ว่ะ แม่งกิลกูปล่อยประสาทอีกเลยยำ
ถ้ามันอื่นบ้างไหมมันมีอย่างมันมีหลายอย่างนะ อาหารอ่ะ มะเขือปะ มะเขือกับแซลมอน ไอพี่ดิวป่ะน่ะ
ไม่ใช่หรอก
ดิวเอล โนสุเกะ โอเด
เกมสนุกสนุกแบบนี้โหลดได้ที่ตามแคปชั่น
User joined your channel.
ที่มีเห็นปะใต้ใต้ใต้ลิงก์อะมันจะมี
พี่ต้องซื้อสามคลาส ไม่ทันแล้วฮะ
ใช่ค่อยๆซื้อไปค่อยๆซื้อไป
แต่ขอเล่นกัน
โกเดจ้าโกเดจ้า
เขาไม่กดอ่ะ
ใครไม่กดอ่ะ มึงอ่ะไม่กดไอสัตว์
ไม่ตอนแรกเขาไม่กด
เฮ้ยมึงพิมพ์อะไรอ่ะกูเห็นนะไอ้ โบอส
User left your channel. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
แต่ว่า เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เดี๋ยวมึงดูความช่ำของพี่ไอ้น้องเดี๋ยวเองดูความช่ำของพี่ไอ้น้อง
หันก่อนหันก่อนหันคนละทางเลยเหรอก๊อฟ
User joined your channel.
ในโทรศัพท์หรือเกมในคอมวะพี่
ก๊อฟทำทำคนละหม้อนะ
เออ
ทำมะเขือเสร็จปุ๊บมึงทำแซลมอนต่อนะเพราะว่าแซลมอนมันเอาสองหม้ออ่ะ
เออ
User left your channel.
คือมันไม่จำเป็นต้องหันหน้าเข้าหาก็ได้เว้ยบอส
อ่ะฮะ
เฮ้ยจานอยู่ไหนวะ ไอ้บอส
จานอยู่ที่ล้างไง ไม่มีจานเหรอ
ไม่มีจานเอาใส่ไปดิ
อาจานจานไปวางให้มึงมึงมึงเตรียมเลย ไปเพื่อนไอ้ไอ้คนกินอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงข้างบนกู จานเสร็จแซลมอนเนี่ย
เดี๋ยวมา จานไปล้างแล้ว
มึงเอาจานวางให้กูด้วยจานวางให้กูด้วย เอาจานไปล้างด้วยโบอส
เออรู้แล้วว่าเพื่อนฟังอยู่
คือมันแค่หันข้างให้มันขึ้นแสงสีแสงแสงแล้วก็กดวางได้แล้วไม่ต้องหันหน้าตรงก็ได้
บัวจานมาวางให้ละ งานปะ
ได้โยเพื่อนได้โย มือวางข้างซ้ายกูดีไปวางฝั่งมือดีที่เกิดเดินอ้อมไปเอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูปล่อยปล่อยปล่อยไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง ไอ้ก๊อฟฝากแซลมอนอันนึง
ไอ้บอสมาแล้วเนี่ยมาแล้ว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  มึงเอาจานมาวางดิ มึงเอาจานไปวางก่อนเลยนั่นน่ะมึงเอาแซลมอนไปตกก่อนดิ เอาจานไปล้างด้วย
ไง
เออ
หน้าที่ หน้าที่กูเยอะจังวะ
มึงเอาจานไปล้างด้วยดิเพื่อน
ไม่ ต้องไปหยิบจานไอ้นี่ก็ได้พอเราไปส่งปุ๊บอะมันจะหยิบจานเก่ามาเข้าใจปะ
อ่า อ่าเนี่ยมึงเอาไปล้าง กดจานใหม่เอง
แม่งเลย
ให้กูทำมะเขือต่อไอ้ว่าจานไปล้างดิ ไม่ไปฝั่งนู้นคะแนนมันเยอะจังเร็วจังวะ อาจารย์ไปล้างดิโบส
ครับเชฟก๊อฟ เฮ้ยมะเขือเต็มเลยว่ะต้องทำมะเขือแล้วว่ะ
นี่ไงกูมะเขืออยู่กูมะเขือโรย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 อยู่
ค้าออเดอร์มะเขือเต็มเลยว่ะ
อาจารย์ไปล้างอาจารย์ไปล้างอาจารย์ใหม่กูด้วยอาจารย์ไปล้างเร็ว
ครับเชฟ
เร็วจานใหม่เฮ้ยฮัลโหลไอ้โบ๊ทเร็วแต่มะเขือมะเขือ
ครับเชฟครับครับเชฟ ส่งแล้วฮะอาจารย์กลับมาล้างแล้วครับเชฟ
อาจารย์ไปล้างอาจารย์ไปล้าง
ครับครับเชฟแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยเชี่ยคะแนนแม่งโคตรห่างเลยว่ะไอ้สัตว์ที่แม่งโกงวะแม่งเทพถูกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ว่าผมจะไม่แล้วเชฟ ไอ้รอบนี้เสร็จเอาไอ้นี่ต่อมะเขือต่อ
มะเขือเหี้ยเวลาหมดแล้วไอ้สัตว์
ทำเพลินนะ
สามสอง
ทำไมเขาได้สองพันเลยทำไมเขาได้สองพันเลยวะ อะ
มันโกงปะวะ
ทำไมเขาได้สองพันเลยวะทำจำทำอะไรกันอะ
มันเทพทูแน่ๆเลยกูว่านะเว้ยจริงๆแม่งเทพทูไอ้พวกเหี้ยนี่แม่ง
ทำอะไรกันทำไมมันได้สองพันเลยวะ
ทางขวามีให้หยิบ ทางขวาหยิบได้ข้างๆหยิบได้เอาเหรอ แล้วก็ไม่บอกอ่ะ
คุณทำได้ดีมากในรอบนี้ เขาชมเราหรือเขาชมทีมตัวเองวะ กดอีกรอบไปหมันละหมันมากดมากดมา
ที่ไม่หยิบบนรางมันไม่ต้องหั่น ของดีๆหามาให้แม่งไม่เอา
กดไปกดมา
อะไรวะ มาหยิบแต่ตรงกลางได้ไม่ต้องหั่นตรงกลางมันหั่นมาให้แล้ว
ไม่รู้ว่าว่ามีสายพาน
เอ้าไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ไอ้โอ้โห
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันหยิบจากสายพานได้อะปกติหยิบหยิบหยิบจากในกล่องเอาอ่ะ
ไอ้โบอสมึงแก้มือกับแม่งดิ เออ
มารอบนี้เดี๋ยวรู้แล้ว
เจ้าก็เพลินวะ
Ready? Cook!
เอ้ยสายพานมาแล้ว
มาไอสัตว์รอบเดียวกูจอดแต่สายพานแล้วมาดิ
นี่ไงขโมย ขโมย ไอ้
ไอ้โบอสเราแยกมาไอ้โบอสเรา
ว่าแล้วทำไมไวจัง ว่าทำไมไวจังไม่ต้องหันเลยอ่ะว่าแล้ว
ไอ้โบอส เออไอ้เหี้ยคนดูแม่งก็ไม่บอกแต่แรก
หันเลยอ่ะมันหยิบใส่เลยอ่ะก๊อฟ
มารอบนี้ขอรอบนี้ที่กูละรอบนี้ที่กูละ รอบนี้ที่กูละรอบนี้ที่กูละเพื่อน
ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟก๊อฟไม่แล้วก๊อฟก๊อฟก๊อฟอาจารย์ไปก่อนก๊อฟ
มึงวางไว้กัน เอออาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มาเออ
ก๊อฟมัน steal มัน steal หมดเลยก๊อฟ
เฮ้ยมึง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 ขโมยมึงขโมยมึงขโมยมะเขือมะเขือมันมะเขือมัน
หมดมาแล้วหมดมาแล้ว ก๊อฟขโมยเออมาใส่
อ่า
ไอ้ก๊อฟมาใส่จานกู
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ความช่ำมันมาแล้วน้อง
มาเดก็มาเดมาเด
ตอนแรกไม่ค่อยรู้
มาเดไอ้บอสมะเขือ
เอาแซลมอนเอาแซลมอนก็คือไอ้นี่มันมีอันเดียวของเราอะ ออเดอร์อะกูสั่งแซลมอนมึงหาแซลมอนเพื่อน
ฮันโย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 
แม่งก็ถึงว่าทำไมแต้มมันเยอะจังวะ
ไอ้เด็กวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนขโมยแม่หมด
เฮ้ยก๊อฟ
เห็นมะเขือไหมเห็นมะเขือไหมเห็นมะเขือไหม <laughs> เอออย่าให้มัน
พี่ก๊อฟ เอาแซลมอนมาดิ แซลมอนมา
ไม่มีเพื่อนมีแต่มะเขือ
หั่นแซลมอนให้หน่อยดิหั่นแซลมอนให้หน่อยดิ มันไอแซลมอนตอนนี้แซลมอนหมดเลยมึงหาแต่แซลมอนมามึงหาแต่แซลมอนมา
ไม่ไงแซลมอนมาแล้ว
มานี้มานี้มานี้
โอ้แล้วมึงเอาไว้ใกล้ทำไมเนี่ยมึงวางเตากลางดิ
ใส่เตาใส่เตา เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองจานเนี้ย เฮ้ยหาแต้มเดียว อันนี้สุดท้าย เมื่อมะเขือมาใส่ทำปอกอะไรล่ะไม่มีโอ้โหไอ้กราฟเอาไปทิ้ง กูบอกว่าไม่ต้องทำแล้วแซลมอน
เฮ้ยแซลมอนแซลมอนแซลมอน
ไอ้ไม่ต้องทำแล้วมะเขือทำแต่แซลมอน
แซลมอนแซลมอน นี่ไงนี่ไง เออทิ้งแม่งไปเลย
เฮ้ยขโมยมะเขือโอ้โห
เฮ้ยไอ้บอสไอ้บอสกูเอาหม้อไปทิ้งไอ้บอส
เฮ้ยดีทั้งนั้นดีทั้งนั้น
ไอ้บอสหม้อเหลืออันเดียวเพื่อน
ดีๆทั้งนั้น
อ๋อเนี่ยหม้อกลับมาแล้ว
นั่นมึงรอ steal ดิมึงรอ steal ดิ
ไอ้สัตว์
ไอ้ก๊อฟยกแซลมอนไปส่งไปส่งเออ ทำไมเต้มันห่างอีกแล้วอ่ะทำไมเขาไปไวจังอ่ะ ไม่สายพานนี้มันออกมาแต่นี่นะมะเขือนะแล้วเรามีแต่ทำแซลมอนนะโคตรโกงเลยวะ ฝั่งนู้นเปิดโปรป่ะวะ
อะไรวะไอ้เหี้ย
เป็นของหรือเปล่าวะ
เมื่อกี้กูทิ้งทั้งหม้อเลย
ทำไมฝั่งนู้นไม่ มะเขือเทศวะทำไมฝั่งเราทำแซลมอนแล้วไอ้สายพานมันออกมาแต่มะเขือ
มันขี้โกงกูบอกแล้วไอ้พวกนี้มันเทพทูไอ้เหี้ย
มันเข้าทางฝั่งนู้นหมดเลยอะ แซลมอนไม่เห็นโผล่ออกมาเลยสายพานอะ
อาจารย์เก่าทิ้งที่รางได้อะไม่บอกอ่ะผมก็ไปล้างตลอดเลย อาจารย์เก่าทิ้งที่รางได้เว้ยโบอส
อ๋อเหรอ
มึงเตะสองคนนี้มึงเอาสองคนนี้มาเล่นดิ ไอ้สองคนนี้ทำทำเราดูแย่วะ มึงเตะไปเราไปดิ
ไป ไปเลย
ไปดิไปดิมึงเตะไปเราไปดิไอ้สองคนนี้ทำเราดูแย่วะ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
พี่ไม่กดใช้ skill เลยมันมันเป็น passive มันไม่ต้องกดใช้ของผมอ่ะ
ตอนแรกก็ แรกก็ดีอยู่นะ ตอนแรกแบบว่าแต้มคือแบบห่างกันแบบไม่กี่แต้มสักพักโอ้โหห่างกันเป็นปันเลย
เกมนี้ iOS มีเปล่า iOS กำลังจะมีเร็วๆนี้ครับต้องรอนะฮะ
อืม ก็
จัดไปเกมท้ายละพาหัวร้อนแล้วไอ้สัตว์
เกมสุดท้าย
เออ รอบหน้าเจอกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเติมเดี๋ยว
ใครอยากเล่นใครอยากเล่นโหลดมาเล่นได้นะครับ
เดี๋ยวกูเติมเยอะกว่านี้เดี๋ยวรู้
กิ้งแบต
Ready? Cook!
จานจานจาน เอ้ยมะเขือมา อันแน่ แซลมอนเลยครับเอ้ย ไม่ทัน
<laughs>
แซลมอนครับ
ไอ้โบทจานไอ้โบทจาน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 
เอ้ยไม่ทัน
อันโย นี่ไง
แขนสั้นเหรอ
อันแน่ <laughs> ไอ้ยาฮู
ให้ ส่งเพื่อนส่งส่ง ไปใส่เออ เฮ้ย งานสุด มะเขือมะเขือมะเขืออ้าวไอ้ยังไม่ทันไม่ทันไม่ทันไอ้ก้อนมะเขือมะเขือ
ไม่ ไม่
ฮ่าฮ่า เขาเรียกว่า ไอ้ก๊อฟเก็บแซลมอนมา วางไว้ ไม่ไม่ต้องไอ้ที่ ถ้ามันปล่อยทิ้งไปเลยนั่นแหละ โอ้ชนะขาดรอบนี้ชนะขาดรอบนี้ขาดก๊อฟรอบนี้ขาด
คือแบบว่าตอนนี้กูช่ำว่ะ
เออเริ่มช่ำเริ่มช่ำเออเริ่มอาจารย์มารอเอาสติลเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาไว้ฝั่งเราเพื่อน อันนึงหนีหนีหนีกูกูจะพายุเอาเพื่อนพายุก่อน ไอ้ก๊อฟไม่เอาจานมาใส่อ่ะเออ มือไวอยู่อ่ะเพื่อน เริ่มช่ำ แป๊บนึงเจอมะเขือ
เฮ้ย ไอ้บอสไอ้บอสจานหมดไอ้สัตว์คนดูไม่บอกให้กูทิ้งสายพานกูทิ้งจานหมดแล้วเนี่ย
เจอมะเขือ เจอมะเขือ ใช่เหรอมึงต้องรออ่ะ
เออ ไปได้อยู่มาแล้ว
แล้วทำไงอ่ะจานหมดแล้วทำไง เอาแล้วจานแล้วก๊อฟ
เฮ้ยไอ้กูทิ้งไป
อะไรมึงทิ้งผิดเหรอ
กูบอกเลยไม่งั้นเมื่อกี้คะแนนห่างกว่าเดิมอีก
อ๋อนี่เราเริ่มทำแต้มแบบพันขึ้นนะเพื่อน เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ เฮ้ยมะเขือไม่ต้องทำแล้วแซลมอนเอาแซลมอนเอาแซลมอน เอาแซลมอน คือพอยิ่งยิ่งเล่นมันเริ่มเกิดการเรียนรู้ไงครับทุกคน
มึงไม่ต้องเอามะเขือเอากลัวมาทิ้งให้หมด กูหยิบ กูหยิบกูหยิบไปจ่อถังขยะเลยไอ้สัส
โคตรแสบ โคตรแสบไว้แซลมอน นี่มือมือไวเว้ยมือไว มือไวโอ้โหเป็นไงแต้มเราเอ้ยไอ้เหี้ยแต้มจาน
ไม่ต้องเอาไอ้สัตว์ไม่ต้องเอา เป็นไงเป็นไง คือเริ่มมืออาชีพไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์หัวร้อน คือแบบว่าเริ่มมืออาชีพรอบหน้าบอกเลยนะครับ อย่าหวังอย่าหวัง เกมนี้มันต้องใช้ความคิดเริ่มโถความว่องไวล้วนๆแต่ขอนั่งเปิดกระชาเล่นไงสัตว์ หลังๆคือแบบว่าเริ่มหลังๆคือเราเริ่มรู้ใจกันแล้วไม่ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมาพูดกันละ
คืออะไรอะขุนนาง ได้เพิ่งมารู้ว่าหลังๆมันขโมยตรงไอ้นั้นได้อ่ะไอ้สายพานอ่ะ
เออไอ้ห่าแม่ง ไอ้เหี้ยกูก็มึงก็ว่ามันมันทำเร็วจังวะไอ้เหี้ยกูก็หันกับมือแทบแตก
อืม
เพิ่มเวลซื้อบัตร เพชรหมดทองก็หมด Battle Pass